เสิร์ฟข่าวบันเทิงจากห้องข่าวมายาบันเทิงมาเริ่มต้นกันที่สาวงามคนนี้ Christina Rajaseema Miss Universe lao สองพันยี่สิบ หลังจากเขาเก็บตัวตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมา ก่อนที่จะฮู้ผลการประกวดในมื้ออื่นนี้ สิ่งที่นางเฮ็ดมันเอิ้นเสียงฮือฮาจากแฟนคลับชาวลาวชาวไทยได้เป็นอย่างดีและแฟนๆนางงามที่เชียร์นาง เพราะนางได้นบขอบใจเอื้อยเลี้ยงนางงามของนางที่คอยเบิ่งแยงนางตลอดเก็บตัวที่ผ่านมา พร้อมกับโพสต์ขอบใจผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่มีใจความประมาณว่า ด้วยฮักและเคารพผู้หญิงคนนี้ก็คือคนดูแลกลุ่มของคริสติน่าเอง ให้กำลังใจทุกมื้อ มาปลุกพาไปกินข้าว พากลับย่างขึ้นลงไปมา หลายอย่างแฮงที่เพิ่นเฮ็ด บ่เคยจ่มว่าเมื่อย แถมปลุกพลังใจตลอดเวลา หลงฮักเลย เลยขอกราบเพิ่นก่อนมื้อสำคัญ และปิดท้ายด้วยโพสต์ว่าคิดฮอดป๊าป๊ามามาน้องชายเด้ ให้เพิ่นเป็นตัวแทนครอบครัวให้ หลังจากออกมาโพสต์ก็เฮ็ดให้โซเชียลฮือฮาไปตามๆกัน และแฟนนางงามก็ส่งกำลังใจให้นางหนักกว่าเดิมก่อนจะฮอดมื้อสำคัญในมื้ออื่นนี้ และนี่ก็เป็นความฮู้บุญคุณกตัญญูต่อผู้เบิ่งแยงตลอดการเก็บตัวที่ผ่านมาที่เฮานำมาฝากกันกับสาวงามคนนี้ อย่าลืมกันแล้วกันท่านผู้ชม มื้ออื่นนี้ส่งกำลังใจเชียร์นางกันได้ ในตอนเช้าของมื้ออื่นนี้จะมีการประกวดอย่างเป็นทางการ ให้นางได้รับมงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบ มาฝากแฟนๆชาวลาวเด้อ จังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน สู้ๆนะสาวคริสติน่า
Entertainment industry since twenty twelve, this twenty-seven-year-old influencer and international fashion model studied karate for eight years and is a trained violinist. Give it up for Laos.
Year old Christina is currently working on her master's degree in software engineering. When she isn't volunteering at rural schools and hospitals, she prefers to spend her free time at home with her family and pets. I kinda like doing that too. <laughs> Laos.